สุดยิ่งใหญ่ ขอเชิญเที่ยวงานออกพรรษา แข่งเรืออบตพนมไพรอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด เจ็ดถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ภายในงานเลือกซื้อสินค้าราคาถูกมากมาย ทั้งของกินของใช้สินค้าเพื่ออุปโภค บริโภค สินค้าราคาถูกจากโรงงานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ พันไม้นานาชนิด พร้อมสวนสนุกชุดใหญ่ครบวงจร พิเศษสุด พิเศษสุด ทุกค่ำคืน ชมศิลปินดัง เก้า ตุลาคม พบกับคอนเสิร์ตบ่าวเสียงสุดสแนน มนแคนกันคูณ
เกียรติหลายที่อ้ายได้อกหัก เป็นเกียรติคักที่เคยฮักกันสุดหัวใจ ถึงแม้บ่อาจ
สิบเอ็ด ตุลาคม พบกับคอนเสิร์ต สาวลูกทุ่งใช่ทุกสำเนียง เวียงนฤมล
สิเฮ็ดจังใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมาง้อความเจ็บในใจ
และ สิบสอง ตุลาคม ปิดท้ายงานด้วยคอนเสิร์ตหมอลำซิ่งวาไรตี้ แสงทองฟินแลนด์ โดยแพรวพราวแสงทอง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
จะแพรวพราวจะแพรวพราวเป็นแสงทองในใจ จะแพรวพราวจะแพรวพราว
อย่าลืม อย่าพลาด เจ็ดถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เที่ยวงานออกพรรษา แข่งเรืออบตพนมไพรอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด แสงดาวโปรโมชั่นป๋าต่อพาม่วน รับประกันความมัน
บ้านได้เฮนอไอสิฮอแล้วไอสิเต้นเยอะชาแรงๆนอนตะแคงได้แต่หำอ่อนยันมากอายมือได้มีเสียบอนบอนเสียงสันละอ่อนโหมีโหมาโอเค